แกงหน่อไม้ใส่นางลัก ยั่วๆครับพี่น้อง มื้อนี้มีเคล็ดลับนะฮะใส่ กระเฉดแทนผักขา อ่ะนะครับพี่น้องได้ หน่อไม้มาก็ตำพริกใส่แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปอันนี้น้ำยานางในช่องฟิตลืมเอาออกก็สินำไปต้มเลย มีเห็ดพี่น้องครับใส่เห็ดพร้อมเด้อในกราวใส่เห็ดพร้อมแล้วก็มี นี่เลยครับนางหลักผักอีตูแล้วก็ ผักกระเฉดครับใส่แทนผักขาเนาะลืมซื้อผักขามาขั้นแรกเขาต้มน้ำนะฮะ ต้มน้ำเดือดนะครับต้มยานางเดือดแล้ว ปรุงด้วยใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสครับ นะฮะใส่ปลาร้านี่นะครับปลาแดกตอน ใส่ปลาแดกตอนนัวๆยั่วๆลงไป <laughs> หอมปลาแดกขนาดพี่น้องครับ นะฮะบอกเลยว่าสุดยอดสุดยอดกับเมนูมื้อนี้นะฮะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อสุดยอดเลย นะครับ กะเอาตา หน้ามันนะฮะส่วนกลางปลาแดกเขากะ เอาไปจิ่งนะฮะคนใส่น้ำร้อนจนว่าเนื้อปลาแดกมันเปื่อยออก นะครับนี่เหลือแต่กลางเอากระนำกลางไปจิ้มเลยบาดจีนี่ นะครับกะคน ต้มให้ มันเดือดหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเขาก็สิ เอาเห็ดมาใส่เลยนะครับ เนี่ยฮะเอาเห็ดมาใส่ ขั้นตอนนี้ใส่เวลาจักหน่อยหนึ่งเพราะว่ารอให้เห็ดสุกนะครับ นะครับต้มไปสักพักหนึ่ง นะครับพอเห็ดเริ่มสุกแล้วนี่นะครับกะ น้ำขวดคกนะฮะน้ำตำบักพริกใส่ลงไปนะครับ เห็ดเริ่มสุกแล้วเขาก็ใส่เลยนะฮะใส่ผักกระเฉดเลยนะครับใส่ผักกระเฉดแทนผักขา แล้วก็ใส่ผักอีตูลงไปขั้นตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับพี่น้อง คนให้เข้ากันจักหน่อย พอคนเข้ากันแล้วเขาก็ ปิดไฟได้เลยนะครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นะฮะแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ผักขา <laughs> บ่แม่นผักขาผักกระเฉดโอ้นะครับใบยอดผักกระเฉดนี่แหละ ใส่แทนผักขาได้เลยซิมเบิงแซ่บหลายพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อ